จากการที่ฝนตกหนักติดต่อกันหลายวันนะคะทำให้ปริมาณน้ำในอ่างเก็บน้ำห้วยเชียงคำอำเภอบรบือจังหวัดมหาสารคามมีปริมาณสูงขึ้นถึง หนึ่งร้อยสิบหกเปอร์เซ็นต์ ค่ะสร้างความเสียหายให้กับพืชไร่ของพี่น้องประชาชนกว่า สามพัน ไร่ค่ะทัพไทยทูเดย์ในวันนี้นะคะจะพาทุกท่านไปรับชมภารกิจของหน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ ห้าสิบสอง สำนักงานพัฒนาภาค ห้า หน่วยบัญชาการทหารพัฒนาที่ได้ให้ความช่วยเหลือประชาชนในพื้นที่ค่ะ
ครับและหลังจากที่เราเข้าสำรวจความเสียหายแล้วนะครับ เราจึงได้นำสะพาน เครื่องหนุนมั่นนะครับ มาติดตั้ง เพื่อให้ พี่น้องประชาชนสามารถใช้ชีวิตตามปกตินะครับ ใช้ชีวิตประจำวันในการสัญจรไปมาตรงเส้นทางนี้ ได้โดยเร็วนะครับ โดยหน่วยได้ดำเนินการติดตั้งนะครับ แล้วเสร็จเมื่อคืนนะครับ เวลาสามทุ่มนะครับ ตอนช่วงเช้าเนี่ยเราก็จะเห็นได้ชัดเจนว่า มีทั้งเด็กนักเรียนนะครับ ประชาชนเนี่ยใช้สัญจรนะครับ เส้นทางนี้เป็นจำนวนมากนะครับ โดยเวลาโดยเฉพาะเวลาเร่งด่วนในเวลาเช้าเวลาเย็นนะครับ ถึงแม้ขณะนี้ครับในพื้นที่ของอำเภอบรบือจังหวัดมหาสารคามฝนก็ยังตกอย่างต่อเนื่องนะครับ ท่านดรสุทินคลังแสงท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมนะครับ ท่านเป็นห่วงเป็นใยพี่น้องประชาชนในพื้นที่ที่ได้รับผลกระทบจากความเสียหายในครั้งนี้นะครับ ในจังหวัดมหาสารคาม ท่านได้เดินทางเข้ามารับทราบถึงปัญหาของพี่น้องประชาชนในพื้นที่นะครับ เพื่อจะ ช่วยกันบูรณาการหาทางแก้ไขปัญหาดังกล่าวนะครับ ให้พี่น้องประชาชนในพื้นที่นะครับ และ กุญแจสำคัญนะครับทำให้ภารกิจตรงนี้รู้เรื่องรู้ล่วงไปได้ด้วยดีนะครับ ก็คือ กำลังพลของสำนักงานพัฒนาภาคห้านะครับ ชุดติดตั้งสะพานเครื่องหนุนมั่นนะครับ เดี๋ยวเราจะไปดู น้องๆก็ทำงานกันนะครับ ว่าเขาทำตั้งแต่เมื่อวานตอนบ่ายจนเสร็จเมื่อคืนนะครับ ประมาณเที่ยงคืนนะครับเขาก็ยังปัจจุบันเนี่ยถึงแม้สะพานจะใช้งานได้แล้วเนี่ยก็ยังต้องมีการตรวจตรานะครับ ความแข็งแรงในการใช้งานอยู่ เดี๋ยวไปดูสัมภาษณ์เราจะไปดูน้องๆก็ทำงานกันครับ สวัสดีครับ ยังไงเหนื่อยบ้างไหม
สวัสดีครับ ครับ
เหนื่อยไหม
ไม่ครับผมครับ
อ่า
ครับผมครับ
ทำอะไรกันอยู่ครับตอนนี้
ตอนนี้ก็มาตรวจสอบเอ่อความเอ่อมั่นคงของสะพานครับผมครับ ดูว่ามีส่วนไหนที่จะชำรุดเอ่อต่อเนื่องหรือเปล่าครับ ครับผมครับ
ตั้งแต่เช้าที่เราดูรถที่ใช้สัญจรไปมาเนี่ยก็ คาดว่าจะน่าจะสบายรับน้ำหนักได้สบายอยู่แล้ว
ครับผมรับน้ำหนักได้สบายครับผม
ครับ
ที่หน่วยบัญชาการทหารพัฒนามาอ่าตั้งสะพานครับชั่วคราวนะครับเนาะ
ค่ะเลยมาเบิ่งนี่ล่ะ
อ๋อก็เลยก็เลยมาเบิ่งดู
มาเบิ่ง
อ๋อได้ได้ประโยชน์ด้วย
ได้ประโยชน์ด้วย
โอ้จ้ะงั้นโอเค
อยู่ดีมีแฮงให้โชคดีให้
อ่า
ร่ำร่ำรวยรวยให้จั่งซี้ล่ะเด้อ
อ่า
เออ